สวสวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีและเพื่อนๆ Channel แฮร์ล็อกเกอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนัทบล็อกเกอร์ วันนี้ผมจะมารีวิว เอ่อตัวจิ้งจอกสาวจิริโฮนะครับ จิไม่ใช่จิฮิโร่จิจิฮิโร่จิฮิโร่นะครับ โอ้ยอ่านยาก ผมรู้สึกทุ่มสุดตัวเลยอะดูดิ โอ้โห กว่าจะได้เธอมา ไม่รู้เป็นหมดคริสตัลความจริงนี้ ผมมีแค่ สุ่มจนเหลือแค่ยี่สิบสามคริสตัลนะครับ แล้วก็ อ่ะ ถ้าเกิดอัพ เจ้าตัวเนี้ยเต็มก็จะได้สองร้อยอีคริสตัลนะครับ ถ้าได้การ์ดนี้มาก็จะได้สองร้อยเพชร ผมรู้สึกดีใจมากอะ่ะ โอ้โห เพราะเธอช่างน่ารัก เออ ใส่คุมเต๋าหกไปเลยนะครับ แค่ก็สั่งถูก อืม รู้สึกโหดนะ ถ้าบวกกับอันเนี้ย ก็เป็นคุมเต๋าเก้าสิบเอ็ดไปเลย สกิลก็นี่ยี่สิบห้า นี่สามสิบสาม ที่ใช้วันนี้ก็เป็นหมวกนะครับเบิ้ลบิน เบิ้ลผมว่าไม่ติดหรอกมั้ง น่าจะติดยาก อ่ะ ไม่เป็นไร มัน เออ ออฟมันทับกันนะครับ เอ้ย มันทับกับตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไร คือบอกว่าน้ำตาผมไหลครับ เออ เออ มันน่ารักครับ ผมรู้สึกอยากได้ตัวนี้มันนานแล้วอ่ะ โอ้ ในที่สุด ฉันก็ได้เธอมาอยู่ในกายฉัน ทุย ไม่ใช่นะครับ ผมก็ชอบมันจริงแหละ ดูดิ โอ้ย แบ๊วเลยดูดอกไม้เอฟเฟกต์ โอ้โห ผมนี่ฟินเลย อ่ะ <coughs> มาเล่นตัวเล่นดูกันนะครับ ว่ามันจะโหดสักแค่ไหน โอ้โห นี่ก็มีคนนะ โอ้ อย่างนี้ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว ชัวร์ โอ้โห มีหมวกด้วยอ่ะ มีโอกาสเบิ้ลด้วย อื้อหือ น่ารักเชียว เธอช่างน่ารักจับใจสายลมโชยพัดพาความรักฉันไป ฮะ ไม่มี โอ้ย อ้าวไม่บินเหรอ อืม สู้สู้ยากอยู่นะครับ โอ้ย จะไปซื้อตัดเข้าไหมลูก โอ้บินนะครับ ดูดิจี้จะออกไหม บินออกไหม โอ้ยไม่ออก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเช้าผมเล่นยังอยู่ออกอยู่เลย วัด ให้ตายซาลาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม เว้ยเขาสร้างสามหลังด้วย น่ากลัว <coughs> ทำไมเขาโจร เอ้ย ทำไมเขารวยกว่าเราวะ อ๋อจริงด้วยเราซื้อเมืองเขาไปเยอะแล้วนี่ โอ้โห เบิ้ลรัวๆ โอ้โห หมวกมึงยังออกอีกเนาะ แต่ทอยไม่แม่นป่ะ เขาเหมือนผมอะทอยไม่แม่น รู้สึกต้องไปฝึกฝีมือกันอีกยาว โอ้ ไม่ ไม่เป็นไร เมื่อเช้านี้ผมเล่นอะไม่ได้ใช้คุกกี้นะ ผมลืมซื้ออะ อ่ะ เอาตังมา เฮ้ย ลืมใส่ โอ้ ช่างมัน ลืมใส่นายอำเภอเลย ไม่เป็นไร ดีออฟไม่ค่อยโหด ไม่ค่อยมีไอ้จี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติหรือเปล่า แสนหนึ่งของเราแสนแปด แพ้ก็อนาถเลย หมวก หมวกมึงกี่เปอร์เซ็นต์นะไม่ออกอะตามไปดูเขาอีก โอ้ ให้ตาย เมื่อเช้าหมวกยังออกอยู่นะ เออ ทำไมที่ผมเล่นกับคนแบบสูสีมันไม่ค่อยออก เวลาเล่นคนกากๆอะไรออก ทุกที อื้อหือก็เบิ้ลจัง กี่เปอร์เซ็นต์มึงก็เอาเนาะ ออกเนี่ย ของกูตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ออก เกมเศรษฐีแบบนี้เลยครับ ดวงซวยตั้งแต่แรกละ ตั้งแต่เกิดมาดวงซวยดวงซวยอย่างเงี้ยทุกทุกวัน โอ้โห ออก ทำไมของกูไม่ออกล่ะครับ อ่ะผม ผมเครียดเลย เลือกเหอะ อย่าลีลาเยอะ แม่ง อารมณ์เสียด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะ โอ้ พอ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  นี่ก็ถอยว่าวจัง โอ้โห บินอีก เออ ออกไปเลย อีกรอบนึงเลย เออ นั่นแหละ ออกดิ ไอ้ซาด ทำไมเน็ตมัน มันกระตุกจังอะ อืม ไม่ โอ้ย นี่คิดแผนชั่วนะเนี่ย ดู ทำไมเอาเขาออกดีอย่างอ่ะ ของผมไม่ออกเลยอ่ะ ให้ตาย นี่เกมเศรษฐีมันจะโกงผมไปถึงไหนเนี่ยฮะ สุดยอดแห่งความเกรียนโกงเลย เออ ออกสักที มึงไม่ออกพรุ่งนี้เลยล่ะ มึง โอ้โห สกิลไม่ออก มึงออกมั่งก็ดีนะ เห็นมึงไม่ออกเลยอ่ะ วัด โอ้ย ปวดหัวเลยตอนเนี้ย วัด โอ้โห มันเล่นตรงนู้นเหรอลายนู้น ดีไม่มีจี้ทราย โอ้ย จี้ผมออกแค่รอบเดียวเหรอเนี่ย ทำไมมันโหดจังชีวิต นี่ก็เบิ้ลดีจัง จะเบิ้ลไปไหนนะฮะ เบิ้ลอยู่นั่นแหละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็เบิ้ลอยู่นั่นแหละ อ้าว โอ้ สร้างแลนด์มาร์คแล้ว ไม่ ผมไม่ไหวละ ใช้คุกกี้แม่งเลย โอ้โห ขนาดใช้คุกกี้นะเนี่ย เฮ้ย จี้ผมอะไรหายไปไหนหมดนะฮะ โอ้ย ให้ตาย เออ ออกสักที บินไหม บินไหม มึง โอ้โห โอ้ย กูจะบ้าตาย โอ้โห ทอยสี่ออกสิบ เออ นี่แหละ โอ้โห บินอีก ทำไมจี้ผมไม่ออกเลยอะ เฮ้ย มันโกงเกินแล้ว ของผมออกมั่งดิ อะไรวะ พอแพ้ไปเลยไงอย่างเงี้ย นี่แหละครับปัญหาส่วนใหญ่ที่คนไม่ชอบเล่นเกมเศรษฐีเพราะอย่างเงี้ยแหละ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ออก สักอย่างออกมั่งเหอะ โอ้ พอเลยชีวิต นะแค่นี้ ไม่ออกสักตาผม ชีวิต กลับมาได้หรือเปล่า ไปงอบเงินให้เขาอีก ใช้นางฟ้าแม่ง เออ จบสักที โอ้ย อะไรอะไม่ออก มึงออกทำไมตอนสุดท้าย โอ้ ให้ตาย เอาเป็นว่าก็เห็น skill อยู่นะครับ มันก็โกงอยู่อะ แต่ที่โกงกว่านั้นคือฝ่ายศัตรูนะครับ พ่อมึงออกรัวๆ ของกูไม่ออกเลยครับ มันก็เท่าๆกัน แต่กูสูงกว่าดูสามสิบอะ อัพเต็มอะ ผมเต๋าเก้าสิบเอ็ดหาเต็มทุกอย่าง พ่อมึงไม่ออก นี่ครับผมก็เลยเบื่อเกมเนี่ยไง ทุกคนก็เบื่อใช่ไหม ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู ที่ที่หนึ่ง ว่า จี เอ็ม มันเกรียนขนาดไหน จี เอ็ม มันต้องการแกล้งคนใดคนหนึ่ง โอเค อันนี้นี่ชมอยู่ อืม นี่ครับ เนี่ยเขียนด่าเนี่ยกวนอูจะบดตูดไส้หมดพุงกัน ทีเวนตีบอกคุณมาบอกว่ากวนอูตายหาไปแล้ว อ้าวนี่ อ่านอ่านไปเถอะครับ มีเขียนด่ากันเป็นแหลมเหมือนกัน อะไร ธกสสิบล้าน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ